บริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ในนามของคณะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดนิทรรศการในครั้งนี้ เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
บริเวณด้านในนิทรรศการครับ วันนี้ ก็ต้องจากค่ายบางระจันนะครับสิงห์บุรี คม ก็จะมี กิจกรรมนะครับมากมายนะครับ ในงาน วันนี้ในช่วงเย็นต้นล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ก็จะมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
เมื่อคืนเหรอผมเมื่อคืนไปงานศพครับไอ้ หาผ้าขาวม้าไม่เจอ รูปคนหรือรูปวิว โงกดู โงกดูที่มีใครมาไหม ไม่มีเด็กมานั่นมีเด็กมา
สวยมาก
ถ่ายเยอะเกินไปวันนี้เชียร์ลูกพี่
ชาตินะครับยืนธรรมดาห่างๆได้
หนึ่งสอง มองกล้องนี้อีกทีครับหนึ่งสองหนึ่งสอง
1 2ครับ